สวัสดีค่ะลูกค้าพบกันช่วงบ่ายๆค่ะของวันที่ 11 มกราคม 2565 ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านค่ะลูกค้าพอดีว่ามีรถ Kubota L3408 ปี 52 เข้ามาใหม่ 1 คันค่ะ คันนี้เพิ่งมาถึงช่วงบ่ายๆค่ะลูกค้า 34 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบค่ะมีอุปกรณ์มา 2 ชิ้นค่ะใบมีดดันหน้าแล้วก็ผานพวน ผานพวนสวยมากค่ะลูกค้าผานพวน 6 ใบค่ะ ผานพวน 22 คูณ 6 ใบ ยางสวย 4 เส้นเลยค่ะคันนี้ยางสวย 4 เส้นเลย เล่มเอกสารครบค่ะเป็นรถจดทะเบียนปี 52 เป็นรถจดทะเบียนปี 52 ค่ะคันนี้ สวยๆเดิมๆค่ะลูกค้า คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 195,000 บาทค่ะ 195,000 บาทเล่มเอกสารครบค่ะ ในราคานี้พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยนะคะลูกค้าเก็บจุดรั่วซึมเช็คลูกหมากลูกปืนซีลสี่ล้อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบอกกองเช็คระบบไฟน้ำมันไฮค่ะ เช็คน้ำมันไฮ รถออกจากร้านพร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้า รถออกจากร้านพร้อมใช้งานเลยสวยๆเดิมๆค่ะคันนี้ เปิดราคาขายอยู่ที่ 195,000 บาทเท่านั้นค่ะส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะเครื่องเก็บปั๊มดีค่ะใช้งานได้ทุกระบบค่ะ พร้อมลุยงานเลยคันนี้ แล้วก็คันที่2ค่ะ คันที่2 Yanmar 39ค่ะลูกค้า Yanmar 39คันนี้ยังอยู่ค่ะ Yanmar 39คันนี้ได้ยางใหม่4เส้นนะคะลูกค้าได้ยางใหม่4เส้นเลยคันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 255,000 บาทเท่านั้นค่ะ 255,000 บาทค่ะ เป็นเครื่องยนต์3สูบ39แรงม้าค่ะมีอุปกรณ์มา2ชิ้นใบมีดดันหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ ผานพวนของยันมาเลยคันนี้เล่มเอกสารครบค่ะเป็นรถจดทะเบียนปี 55ใช้งานแค่ 2,100 ชั่วโมงค่ะยันมาคันนี้ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะชมแวะเทสรถได้ค่ะ Yanmar 39นะคะลูกค้า แล้วก็คันที่3ค่ะ เพราะว่าอยู่ร้าน มีรถไถคันที่ยังไม่ติดจองอยู่3คันค่ะลูกค้า ก็มี34แรงเพิ่งมาแล้วก็ มี Yanmar 39ค่ะ มี Yanmar 39แล้วก็ Yanmar 49ค่ะ Yanmar 49คันนี้ยังอยู่นะคะลูกค้า แม่ค้ารอเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพค่ะ พอดีว่ามีรถติดจองหลายคันแล้วก็คันนี้ก็เลยยังไม่ได้เก็บงานค่ะเดิมๆค่ะใช้งานได้ทุกระบบค่ะเป็นเครื่องยนต์4สูบ49แรงม้าเป็นรถจดทะเบียนปี58อุปกรณ์2ชิ้นค่ะคันนี้อุปกรณ์2ชิ้นสวยๆเลย ก็จะได้ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนค่ะคันนี้ ระบบไฟค่ะระบบไฟไหมคะก็จะ เช็คระบบให้ใหม่แล้วก็ใส่ให้ใหม่ค่ะลูกค้า ใส่ไฟ เลี้ยวค่ะไฟเลี้ยวเช็คระบบไฟให้พร้อมใช้งานเลยเช็คลูกหมากลูกปืนซีลสี่ล้อค่ะถ้าจุดไหนเลือดซึมลูกค้าก็ทางร้านก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะลูกค้า คันนี้ก็อาจจะมีซีล รั่วค่ะ คันนี้ใช้งานแค่ 3,000 ชั่วโมงค่ะลูกค้า49แรงม้าคันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 345,000 บาทค่ะ 345,000 บาทเท่านั้นค่ะเป็นรถปี58ค่ะสวยๆเลย คันที่ล้างแล้วก็เก็บงานก็จะสวยมากเลยนะคะลูกค้า ช่างกำลังเรียงคิวเก็บงานอยู่ค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะเป็นรถปี58 49แรงม้าคันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายแค่ 345,000 บาทพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะลูกค้า พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้สวยๆพร้อมใช้เลย ค่ะทางร้านก็มีรถที่ยังไม่ติดจองแค่3คันนะคะลูกค้าแล้วก็วันที่10ประมาณ 14-15 ก็จะมี36แรงม้าปี54เข้ามาอีก1คันค่ะ ประมาณวันที่14-15นะคะจะมี36เข้ามาอีก1คันค่ะปี54อันนี้ก็ติดจองแล้วนะคะ35แรงม้า34 45ค่ะติดจองหมดแล้วค่ะที่ร้านแล้วก็เหลือคันที่เพิ่งมาค่ะ34แรงม้าเพิ่งมาคันหนึ่ง เพิ่งมาถึงช่วงบ่ายๆค่ะลูกค้า34แรงคันนี้ค่ะลูกค้าสนใจคันไหนค่ะสามารถโทร สอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้ที่เบอร์098 2601158ค่ะร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะก็เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะลูกค้าจันทร์ถึงอาทิตย์เลย เปิดทุกวันเลยลูกค้าท่านใดมาไม่ถูก add ไลน์แม่ค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะลูกค้า ค่ะแล้วก็เก็บงานปรับสภาพให้ลูกค้าค่ะคันนั้นก็45แรง34แรงค่ะกำลังเก็บงานสีค่ะเราเก็บงานสีเสร็จแล้วก็เช็คจุดรั่วซึมค่ะลูกค้าเช็คลูกหมากลูกปืนซีลสีล้อค่ะ เช็คระบบไฟเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหมกกองให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลย ค่ะวันนี้แม่ค้าก็ขอ จบการนำเสนอรถไถที่เข้ามาใหม่แล้วคันที่ยังไม่ติดจองเพียงเท่านี้ค่ะลูกค้าฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยว ถ้ามีรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆเดี๋ยวแม่ค้าจะอัปเดตให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ